ใครกวนตีนวะโทษมีคนมีคนโพสต์เบอร์ผมลงไปกวนตีนครับโทษดีครับไอ้เหี้ยขายกุ้งเฉยเลยรั่วเลย
ใครไปขายขายกุ้งไว้
ขาย
กุ้งไง
เออหูพ่อมึงอะมาทักกูมาบานเลยใครโพสต์ปั่นวะไอ้ดีปะเนี่ย
เหี้ยมันก็ต้องมีพวกกันเองอยู่แล้วปะวะ
ไอ้เหี้ย
โพสอะ
ว่าอะไรไมเคิลโพสต์รับร้องเพลง
เออไอ้เหี้ยเคลื่อนโพสเปล่า
ป่วยรับร้องเพลง
ดูดิเพชรฟ้ารับกุ้งครับคุยอะไรเนี่ยใครทำวะ
โอพีโอ
อย่าอย่าพี่เล่นแบบเอาลูกเอาของกูนะ
เฮ้ยเหี้ยไม่เอาเต็มเลยเนี่ยโดนแกล้งนะครับเดี๋ยวโพสต์ก่อน
แจ้งนะครับขายกุ้งเลทร้อยอ่ะว่าเบอร์สองร้อยไอ้โจ้อะ
เอาแล้วใครมา เอาแล้วใครโทรมาเบอร์ผมอ่ะ โอเค โดนอีกแล้ว เลทร้อยทีสองร้อยด้วย
เลทร้อยกูบอกให้สายไหมแล้วโจ้กูบอกให้เลทร้อยอ่ะ
ใครมันคือไอ้นี่วะฮะ
ไอ้มาแล้วเว้ยตายเว้ย
รู้แล้วใคร
ใครวะไอ้เหี้ยวิลลี่ปะเนี่ย
ไอ้ถมดำเมื่อกี้ควักโทรศัพท์
เอาเลยครับ
มาทำไมวะ เหมือนเดิมเลยมึงดูดิ
สามแปดสอง
เฮียดวงดวงทำที่ได้จับได้ขนาดนี้เนี่ยเฮียทั้งไอ้
คนโคตรเยอะเลยวะ
เยอะจัด
ครับพี่สวัสดีครับ
ต่อยหน่อยต่อยหน่อย
ยืนแม่งเลยพี่ยืนแม่งเลยมาถึงยืนแม่งเลย
บักอะหลอก
ว่าไงคนนอนน้อยแห่งปี
อันเยอะพี่สิบชั่วโมงขั้นต่
ไอ้บุ๊กมึงจัดดิที่กูบอกไอ้บุ๊กไอ้เรือนะจัดดิด่วนเลย
มีดแบ่งซ้ายขวาเลยมีดอ่ะ
จัดด่วนเลย
น้อยเหมือนเดิม
ตาวอไปไหนเนี่ยไอ้เฮียวออยู่ไหนเนี่ยวอ
ไอวออยู่นี่ออกมามันอยู่ที่มานะ
แล้วมึง
วัดมา
มึงเวลาวงไฟใหญ่มึงไม่จำเป็นต้องไปตีวงข้างในนะเว้ย
เอเว่นเมอร์ครับเอเว่นเมอร์ที่บ้าน
อยู่อยู่
ถ้าเวลามึงต้องไปตีเพื่อนตาย
ต่อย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 หน่อยวิลลี่
ข้างพี่อ่ะ
ไม่เห็น ตัวบั๊กปะเนี่ย
ไอ้บาส
เอ้ยมึงฟังที่บุ๊กบอกดิ
มีดไปซ้ายดิมีดไปซ้ายดิหายไม่ขึ้นอ่ะเลยคน
กลับเสื้อเดี๋ยวก็โดนด่า
ไอโย
นี่กู
ไอ้ไข่มาไหมวะ
ไข่น่าจะไม่มา
ใครถือระเบิดมาลูกหนึ่งปะ
ผมพี่ผมผมผม
มึงหาจังหวะใช้เลยนะ
มันโค้บมันด้วยยืนหน้ายืนหน้ามันพร้อมใช้เสร็จอะ
เออ
เอ้ยสองชุดอ่ะ
แอร์ทำไม
มึงเห็นชุดนะแบ่งเหมือนชุดเหมือนที่เล่นซ้อมโคอีเลยนะเล่นแบบนั้นเลยนะชุดซ้ายชุดขวาอะไรฟังกันดีๆเคลียร์ตัวชุบชุบ
ทะลุ
พูดดีๆเรียกปืนตะโกนเอาแบบขอโฟกัสได้ปะไม่เอาแบบรูปที่แล้วนะ
ทะลุ
ตัวปั่นเลยใครไม่รู้อ่ะ
รูปนี้กูไม่รอนะกูซัดกูเข้าเลยนะ
แบบเราเรา
แบบทะลุหลังเหมือนเดิมใช่ไหมพี่
ฝั่งซ้ายแก๊งอะไรวะ
มันมีอยู่มัน
ก่อนได้ปะ
มันมีตีกันอยู่แล้วมันมีสองแก๊งนี่
แก๊งเดียวไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวมันตีเองมีสองแก๊งเดี๋ยวมันตีกันเองเราเดินมาเลยเดินมารอเลย
ไอ้วอไอ้วอเพื่อน
ยามือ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 
ทุบด้วยนะ
รอเลยรอเลยรอเลย
ไอ้เฮียบิ๊กวันนี้ต้องโดนด่าโอบนะไม่ต้องเดินถอยนะมึงโอบนะ
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันไม่เหมือนละ
ยังวงไม่ปิดเลย
เมลอนนะ
ต้องเดินถอยหลังเดินใส่อย่างเดียวนะดูดีๆไม่ต้องอ้อมเยอะ
เรื่องคนโดนลุมด้วยนะเรื่องคนโดนลุมเอ้ยเราเราไม่เข้าไปเลยหินเห็นก้อนที่เขาแอบหลังหินปะแล้วมันจะมั่วเว้ยไม่เลยนั้นเผลอเราวิ่งเรายืนรอตรงนี้ก็ได้รอเขาวิ่งมาครึ่งหนึ่งเราครึ่งหนึ่งจะให้น้องเขาหลังหินเดี๋ยวมันมั่ว
เออมึงดูเล็บกูดิ
พี่ครบผมแล้วนะเดี๋ยวผมปล่อยระเบิด
มันจะมั่ว
เกอร์เพื่อนเห็นนิ้วปะ
ปืนไอไอวินอยู่ปะ
เป็นเวลาพี่
หาคนอื่นกู้วอโซ่ดิ
โซโซโซลงมา
มันเป็นมอสนั่นน่ะ
โซ
ไม่ได้
เป็นมอสเหรอ
เป็นเสื้อผ้าน่าจะ
เล่นเล่นแบบกันปืนปะนี่
อยู่กับไอเดียวอ่ะ
เออได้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 
หัวหมู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดินตัวชุบเลย
ไอไอแคลไอจะสวยอยู่กลางเหมือนเดิมเหมือนที่เล่นปกติ
ได้พี่
มันโล่ไหน
ไม่เราเล่นแบบทะลุหลังเหมือนเดิมปะเนี่ยหรือไงเนี่ย
เออ
ไอโจ้
อย่าเมิน
หยิบไม้มา
สิบวิสิบวิ
สิบวิเขาเปิดเลยนะ
เออหยิบไม้มาไอโจ้กูเหมือนเดิม
ครบครบผมด้วยนะผมจะปล่อยระเบิด
ได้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 
เอาดิ
กลับมาเลย
มาดิ
พี่พี่ตัวหลุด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 
นี่ไงข้างหน้าเลย
มาดันมา
ผมไม้สอง
ไปดันไปดันไป
หน่อยดันดันดันไปเลยเพื่อนดันไป
ไป
ตายไม่ตายโดนระเบิดระเบิดระเบิด
ขวาแล้วโดนเยอะนะ
สวยสวยขวาบอลขวาบอล
ยิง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 
พี่พี่พี่ตัวเกิดตัวเกิดตัวเกิด
ไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ยมันมันมันแหกปากทำเหี้ยอะไรมันไม่ไหวหรอก
ตายตายตายตัวหลังตัวหลังตัวหลังตัวชุบตัวชุบ
ไอ้ตายเยอะพี่ตาย
ตาย
เพื่อนเราโดนเยอะ
ไหวดิ
เพื่อนด้วยเพื่อนอย่าลืมชุบเพื่อน
พี่เจ็ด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 ยิงหน่อยยิงหน่อยซ้ายซ้ายสวยพี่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 ยิงตัวตีหน่อยลองลองเกิดแล้วเกิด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 
ไทยไทยกันไว้ไทย ไม่รู้เว้นเว้นอยู่ไอ้เหี้ยแม่งชุบได้
แต่ว่า
พี่จุกเอาพี่จุกเอาพี่พี่จุกเอา
ชุบต่อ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 ตรงกลางตรงกลางตรงกลางชุบตรงกลางชุบตรงกลาง
ไปเยอะเยอะไปเยอะไป
ชุบพี่ไว้แล้วชุบไว้แล้วผมผมชุบแล้วผมรอเคนเซิลเลยรอเคนเซิลเลย
โอเคโอเค
เก็บตัวชุบด้วย
เห็นมันเก็บน้อย
ชุบพี่นุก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 อะชุบพี่นุกชุบพี่นุกแล้วชุบพี่นุกยังยัง
สวย
กันเพื่อนหน่อยกันเพื่อนหน่อย
ชุบพี่นุก
เพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยรีไปหน่อย
ไหวเหี้ย
รีไปหน่อยสวย
ชุบแล้วชุบแล้วชุบพี่นุกแล้วชุบพี่นุกแล้ว
ตายตายตาย
หน้าหลังหน้าหลังสวยเอาหน่อย
เอามีดลุมแทงมีดลุมแทงสวยพี่พัง
ดันมาดันมามาดันมาเอฟดันมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขวาซ้ายขวา
ถอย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 
ลุมแทงนะ
สวยสวยสวย
เพื่อนดีเพื่อนดีเพื่อนดีเพื่อนเลยพี่โอโซ่เลย
เดี๋ยวแทงเองพี่ลุมแทงพี่ฟินสวยพี่
หน้าหลังหน้าหลัง
ตาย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 
สวยสวยแพมสวยแพมสวยทำทำดีทำดี
พี่พี่เอาเลยพี่เอาเลยพี่เอาเลย
ไหว
มาแทงกูมาแทงกูอยู่
ยัดเลยยัดเลยคิวคิวไม่ต้องชุบแล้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 ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยับไปเลยยับไปเลยสองสองวอสองวอปล่อยปล่อยปล่อย
และบอสกูมีมือขวาที่ยังคอยจัดการสั่งให้พวกเดินจับถึงมามึงจำพวกกูได้เปล่ามึงมองกูโง่ดักดันบอสกูบอกว่าจัด
ไอ้วัดเก็บวัดวัดเพื่อน
จะกลับมา
ไปนะกูวับนะ
เช็คชื่อแล้วนะว้าวกลับได้เลยทุกคน
เช็คเช็คพี่แล้วใช่ปะ
แล้วเช็คแล้วเช็คหมดทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนอ่ะเฮ้อ
แม่หลังจากเนี้ยคือของจริงเว้ย